ทุกคนเดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะมากระโดดแทรมโพลีนกันไม่กระโดดมาหลายวันแล้วนะแต่ว่า ไม่กระโดดแบบ รถซิ่งเดี๋ยวให้รถซิ่งไปก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะฮะ โอ้โห โอ้โห อ่ะรถซิ่งไปแล้วนะครับโอ้โหดูเสียงเบรกดิ เสียงเบรกแรงมาก
พื้นรองเท้านี่สึกแล้วนะ
ก็เดี๋ยวข้างบนเนี่ยเราโดดกันบ่อยแล้วมันธรรมดาไปเดี๋ยววันนี้นะเราจะขออนุญาตเสี่ยเติ้ลเนี่ยแทรมโพลีนเนี่ยลงไปในสระน้ำพูลวิลล่าได้ไหม
ครับ ได้
น่ะเป็นไงมันเคยขาดมาแล้วนะครับแล้วก็เพิ่งเย็บมาใหม่แต่เดี๋ยวเราลองเช็คก่อนว่ามันจะไม่ขาดอีกแล้วเราจะเอาไปกระโดดในน้ำตอนแรกกะว่าจะโดดจะไปตั้งข้างแล้วก็กระโดดลงไปแต่พื้นที่น่าจะไม่พอนะฮะเราคิดว่าอันเนี้ยทั้งวงเนี่ยมันจะลงไปในน้ำได้เลย
ได้ไหมด้วยเรายังไม่ได้วัดด้วย
ได้ไหม ฮะขออนุญาตเจ้าของบ้านก่อนเลยครับได้ใช่ไหม
ได้ ครับ
รับผิดชอบนะ <laughs> นี้เดี๋ยวเราเทสสปริงก่อนครับเดี๋ยวเราเวลาไปโดดในน้ำมันจะเด้งอย่างนี้หรือเปล่าใช่ไหม
มันจะเด้งไหม ท่าประจำนี่ท่าประจำเลย
เอาทำอะไรครับผมเดี๋ยวให้รถซิ่งเดี๋ยวให้รถซิ่งไปก่อนครับ เอารถไปฮะ ตอนนี้คือแทรมโพลีนของเราถือว่าสมบูรณ์ เฮ้ย
เฮ้ย
ค่อยๆนะครับค่อยๆนะครับก็คือให้บิดโอเคแล้วนะครับเฮ้ยดูแล้วลงไม่ได้ครับดูจากขาแล้วลงไม่ได้ครับ ครับแล้วลองนะคือลงไม่ได้คือวางอย่างนี้ได้ก็คือลงไม่ได้แน่นอนก็คือขามันใหญ่กว่าสระ ลงไม่ได้คราวนี้อยากแบบ อยากตั้งให้มันเด้งแล้วก็โดดลงไงถ้าสมมุติเราดึงไปสุดเลยอะดึงไปสุดตรงทางพี่เติ้ลอะ ได้ไหมอ่ะลองดูครับ เอากลับไปเลยครับ ให้สุดคนปูเลยครับ ทุกคนเมื่อแทรมโพลีนเนี่ยมันลงไปในน้ำไม่ได้นะครับพี่นุก็เลยแบบว่าตั้งไว้บนนี้เลยแล้วเดี๋ยวเราจะกระโดดลงไปก็คือเหมือนที่สวนน้ำเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะให้น้องทรายนะครับเป็นโดดลองก่อนนะครับกล้าไหม น้องทรายไม่กล้านะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่นุโดดเองนะครับมัดเชือกใช่ปะมัดเชือกก่อนใช่ปะเดี๋ยวพี่เติ้ลจะช่วยมัดเชือกให้มันแน่นขึ้น ยะจ้ะยะจ้ะจิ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 จ้ะ ต้องขอลงแบบธรรมดาก่อนครั้งหนึ่งมันถึงจะกล้าลงแบบแรงๆ พอดีรอบแรกมันยังไม่เจ็บ เราก็จะเกิดรอบสอง เป็นไร ไม่ไหวละ เอาเสื่อมไปแล้วนะฮะตัวยังไม่ทันเปียกเลยนะฮะ ไหวเปล่า ตัวแทนจาก คาสินุครับ ยิงจบขอบแล้วม้วนเลยเหรอ
นักกีฬาพร้อม พี่เติ้ลไป
เดี๋ยวขอลงก่อน กลัววะ ลองโดด ปากแตกแล้วมั้ง โดนไหมไม่โดนไม่โดนท่าต่อไปนะครับเดี๋ยวพี่นุชจะอลังการหน้าแล้วม้วนแล้วเกี่ยวสองหลัง เกี่ยวสองรอบ มันไม่เกี่ยวว่ะ
เฮ้ยโห
ตอนนี้นะครับโทรศัพท์พี่ต้นก็น้ำเข้านะครับ
มันมีแอปโซนิกนะ
แต่ว่าเขาจะทำการไล่น้ำใช่ไหม
มันจะเป็นออก
อ๋อมันจะไล่น้ำออกมาเหรอเดี๋ยว
เนี่ยถ้ามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะ คือเราต้องเขย่ามันช่วยมันด้วยไง
พอเขย่าออกแล้วมันก็จะแบบ
เนี่ยมันก็จะออกมา
เอาน้ำออกมานะครับ อ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะทำการแข่งดำน้ำนะครับว่า ทีมคลาสสิกนุเนี่ยใครจะอึดที่สุด มาก็จะมีพี่นุแล้วก็บอสนะฮะแล้วก็ต้าแล้วก็เติ้ลนะครับเดี๋ยวไปดูว่าเดี๋ยวจับเวลาด้วยดีกว่าว่าใครจะนานที่สุดไป ต้าดำได้กี่นาทีคิดว่าได้กี่นาที
ประมาณ30 วิ
30 วิพี่เติ้ลนะ
นาที47
นาที47โอ้โหตั้งเด็กน้อยมากแล้วบอสอะ
2 ชั่วโมง
โอ้โห20 วิไปพี่ผมไม่ได้ดำน้ำเก่งขนาดนั้น
20 วิเหรอ
ใช่20 วิ
อ่ะสำหรับพี่นุนะครับพี่นุคิดว่าน่าจะ สัก2 นาที
พร้อมนะทุกคน
ต้นน้ำอ่ะ
3 2 1เริ่มครับ ครับตาขึ้นมาแล้ว พี่นุดีดน้ำพี่เติ้ล บอสขึ้นมาแล้วครับ30 วิ30 วิ มีม้วนแล้วม้วน พี่นุขึ้นมาแล้ว
เฮ้ย พี่เติ้ลมันหายใจทั้งหูเปล่าวะ
ได้ยินเสียงผู้คนขึ้นมาหมดแล้วก็เลย
อ๋อพี่เติ้ลมันก้มไปแค่นี้เองอะเนี่ย
เนี่ยเวลาที่พี่เติ้ลทำได้
เหลืออีก1 นาทียังไม่ได้ทำมันเนี่ย
48 วิ บอสเท่าไหร่อะบอสใครขึ้นก่อน
ตาขึ้นก่อน
ตาขึ้นก่อนไหม
บอสน่าจะประมาณ30ป่ะ
โอ้โห ฮะ
บอสประมาณ30 30นิด
อ๋อโอเคทุกคนตอนนี้นะครับก็ฝนตกแล้วเดี๋ยวเราจะ
15 วิเอง
ขึ้นกันแล้วนะครับเล่นไปเดี๋ยวเปียกเดี๋ยวไม่สบายเดี๋ยวเราเปียก
ตอนนี้ไม่เปียกเลย
ตอนนี้ยังไม่เปียกไป สำหรับคลิปนี้นะฮะก็เล่นน้ำกันเฉย